ทีมงานเราก็เจาะทะลุทางแล้วนะครับ เนี่ยน้ำปัดก็ยัง ยังใช้ได้ครับ นี่ครับ ดู เอา โอ้ดันยังไงทะลุหมดเลย เมทะลุให้บ่ เม ทะลุแล้ว
เนี่ยทะลุแล้ว งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวโค้ง
ทะลุลาดยางหรือเปล่า
ลุกมาแล้ว
ดูครับเครื่องมือครับ
เออไปกรอบเงินเลยครับ น่าจะขึ้นนะดูไป
นี่มันลงอ่ะ ฟังเอาแล้วนะ
เอา เออตบ
น่าจะพอแล้วมั้ง
บอกเขาค่อยๆหน่อย
น้ำน้ำน้ำยังไม่มาเลยถ้าน้ำมัน
ไหน
เดี๋ยวแย่ดูเดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอ
ไม่น่าลึกมาก
โอ้สะเทือนถึงนี่อ่ะ นะนะนะขวาขวาขวานี่แหละนี่นี่นี่
ลงล่างนะ
นี่นี่มานี่นี่มานี่แล้ว
สายเนี่ย
นะนี่ดูมือนี่
สายมือ
เออนั่นแหละนั่นแหละซ้ายมาอีก
ลงลึก
อุ้ยลงไปลึกว่ะ นั่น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 
เฮ้ยพอดี
โอ้
ว้า
ทะลุแล้ว
สุดยอด
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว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 
ขุดเอา
โอ้ทะลุเลย
เอาไปอีกเอา เอาอีกสักนิดไหม
แล้วแต่ โชว์โชว์โชว์
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ดันมาอีก เดี๋ยวน้ำไม่ไม่ออกนะ
ทะลุทางทางทะลุ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วแตกแล้วเนี่ย
เอา
โหแม่งโคตรเป๊ะว่ะ
เป๊ะเนาะ
ลงเป๊ะอยู่แต่ว่ามันลึกเป๊ะ
ลึกเป๊ะ
อ๋อดักเซจริง
พอดีพอดี
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยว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 ผูกเชือกก่อน
จะไว้ฉีดรูปไง
นี่นี่เตรบอล
พอดี
ตามตามผูกผ้าไอ้ไปด้วยเลยเลยเลยบอกเลยไง
ฮะ
ต้องผูกผ้ากลับไหม
พอแล้วเอาไมโครดึงลงเลย
ไม่เอาอันนี้ยึดก่อน
รู้เลย รู้เลยครับผม
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยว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 มัดเชือกก่อน
ใช่ ทอดทอดไอ้ไอ้นี่
ถอดหัวเล็กอ่ะโอ้ยมันไม่มีที่ที่ที่เกาะเลย
ถอดหัวใหญ่ก่อนไหม
นี่หัวใหญ่นู่นนี่
เออขุดเอา
หัวใหญ่นู่นนี่
ถอดก่อนไหม ดึงได้ไหม
ให้ให้เขาเอามาอีกก็ได้นะ
พอแล้ว ขุดเอาเรือเยอะแยะ
ดาหรือพอดตะโมมัน
โคตรเป๊ะเลยว่ะแต่ลงนิดนึง ลงนิดเดียว
ดีที่มันลงไปที่เมตรห้าสิบพอดี
เตียนใจคะแนนเลยบางจิต
เตียงเนี่ยก็ได้เออโยไม่โคเตียงหมดเลย ไม่โคโน่นเนี่ยเตียงนี่เตียงทอด นี่นะมัน
เราเตียนทอพี่น้องมาเนี่ย
เออ ตีเอาไปเจาะเจาะกระแสตัวน้องทอบันก็ เตียงเนี่ยนะ เลย
สิบเมตร อันนี้โรยเชือกเข้าไปนะครับ เราจะดึงท่อกลับมา เอ๊ะ
สุดยอดเลยพี่
ทีมงานนี้
โคตรเป๊ะ
ทำไมเป๊ะแท้ ทีมงานนี้เป๊ะมาแล้วบ่
วิศวกะเนาะ
ตัวไหนตีมัน
นี่พี่ ขุดทิ้งไปเลย แต่ฝนก็ตกแต่แล้ว
น้ำออกมาคืนเลยครับเจาะทะลุแบบฝีมือมากเลย
เอาลงไปต้น
เอาไว้
ไหน
เอาไม่ได้เลย
<laughs>
มาเนี่ย รอดู มามาตรอ เออ เอ๊ะมันคือที่นี่ก็ได้ ไปเอาไว้
เจาะไม่นานเลย
จบเลยจบเลย
ไหนพี่
แป๊บแป๊บเดียวเอง
จบเลยจบเลย
โอ้พี่ถ้าไปเจอแบบของจริงนะยากกว่านี้อีก
อันนี้มันเป็นดินทรายใช่ไหม
ใช่มันเหนียวไงมันบล็อกได้ไงมันไม่ถล่มอ่ะ
เอ๊ะ อ่ะ
นึกว่าจะจะจะเจาะยาก
อืม
ง่ายๆไปเรื่อยๆ
เอาไหม
ไม่ค่อยเปื้อนเลยพี่เมีย
ฮะ
ไม่เห็นเปื้อนเลย
เพื่อน
บอยใส่กางเกงในมาครับ
ดูสิเขาสำอางแค่ไหน
<laughs>
กำลังหรอ เชือกนั้นเยอะนะใครดูเชือกทางนู้นน่ะ นะ จับจับ
ตาตาตา
เจ๊เอาเอาละ
ตาแกดูอยู่
โอ้
นั่นยำ
ทะลวงเลยอะ
อันไหนออกอันนั้น
ทีมงานทะลวง
อันออกก็ออก ไปวะ ไอ้กระเทียบเตาเทียบปลาวะ เดี๋ยวก็ยืนตัวนี้มา
ไม่ ไม่จะไม่จะได้ช่วย
ไอ้ยืนตัวนี้ <laughs> ที กี่ท่อนเนี่ย
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดท่อน เจ็ดแต่ไม่หมดไงพี่
เซ่บอกเซ่ฮะ
เจ็ดครับ
เติ้งไหม ยืนเซ่เขาวิ่งบอก
บัส เกิดมือ
โดนที่มาได้ฮะบ้านอ่ะมาได้ดิ หลับแล้วนะใช่ ไอ้ทำบ้านดูไอ้ทำดู
ที่ขุดถึงนู่นเลยนะครับเดินมา
ยัดผ้า
ยกท่อ
เอาเหล็กลงคนยกลงมาเลย
โอ้วาง
ฮะ
ใครมันจะยกได้อะ
เออพี่ยกกับพูดสองคนขึ้นรถ
จริง ยกสองคนจริง
วางแล้ว
นี่ พี่ไม่เชื่ออีก
เอาติเลยบัดเอ้ย
โอ้ห
นี่เคยั
วจรวดครับ
เคย เคยเคยแล้วไม่โค้งนี่เนาะ มันได้กี่เธอนะมันได้ยังไง
เอาแมคโครยกเลย
ครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทะลุแล้วสำเร็จครับ